ไอ้กอยกินอันนี้ไปแล้วไง
เครียดชอบจะกิน
เปล่าฮัลโหลท่านผู้ชม ใครวะ
นั่นไง
รอพี่ก่อน
สตีฟเหรอ
อุ้ยเริ่มขันเกลเกล
ชื่ออะไรวะ
ไหนวะ
จังเลยว่ะ
ไอเกลเข้าด้วยเปล่า
ไม่ได้สุขภาพ
สวัสดี
จะหลวดอ่ะ
อ้าวไม่เล่นโหมดอะไรเนี่ย
หมดศูนย์ แล้วเอาแจกของ
ไหนอะของ
มีบ้านอะไร
เอ้า
เอาเพชร
ปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ย
เอาทอง เอาเพชร
เฮ้ยมึงเล่นได้ไงเนี่ย
เอาเพชร
เออเออ
เอาทอง เอาเพชร
โอ้ยเฮียมึงแฮกแน่
พอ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 
เอาเพชรเอาทองเอาเพชร เอาทอง
พอ
ใครเหย่าไหม
พอ
แล้วก็
เต็มแล้ว หมดยังเนี่ย
มาแล้ว
เออ
อืมมีแอปเปิลแค่ลูก
โต๊ะคราฟอยู่ไหนอะ
เอาครับ
เดียว
ไหนแอปเปิลแอปเปิลก็ลูกเดียวไงหก
ในบ้าน
หกสิบสี่ลูก
สิบสี่ เฮ้ยโต๊ะคราฟอยู่ไหน
เป็นไร
ในบ้าน
บ้านไหนเนี่ย
บ้านไหนก็ได้
นี่ของใครอะเกล
ไหนบ้านยังเลย
ตรงปื้ม
ของเอง
คืออะไรเนี่ย
เต
ฮะ
โรงงาน
ของใคร
แล้วไหนอะ
ไม่ใช่ของพี่เหรอ
เฮ้ยแต่จะไม่มีโต๊ะครับ บ้านข้างหน้า
อ๋อแล้วบอกว่ามีทุกบ้าน
ของใคร ของใครวะ
บ้านหนูมีนะพี่เล
บ้านหลังไหนเนี่ย
ดีบ้านนี้บ้านนี้
ของใคร
บ้านนี้
โอเคโอเค
นะของหนู
โอ้ติดติดเข้ามาสิคุณยายไป
ไป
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 ก็พี่เลเขาไม่ได้
ตูดแคบอ่ะ
นี่เลยเล่นอย่างเงี้ยเหรอ เอาเกาเล่นงี้แบบคอมเลย โคตรถนัด
เออ
บาย ไหนใส่ชุดเก่าอยู่แล้ว
ดูพี่เล่นนี่หนูไม่เคยเห็นนะ
ที่นายเพิ่งโหลดมาเหรอ
อุ้ยอยากได้กระจกสีเร็วๆจังเลยอยู่
ที่โหลดมาแหละพี่ลืมเล่นเหรอ นี่ลูก ฉึบแพ้ไป
เอางี้เลย
อ๋อเดี๋ยวมานะ
พี่นายทำอะไรอ่ะ
โอเคเชิญเลย
บ้านมึงมีไม้ต้นไม้สักต้นไหมเนี่ย
เลือกแล้ว
ไม่มี
โอ้
พี่แล้วก
เอาอะไร
็
เอาต้นไม้
ต้นไม้
อืมต้นไม้
โอเค
เฮ้ยมึงบินได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวจัดให้ เกมหมดหนึ่ง
ดูมันขี้โกงอ่ะเฮ้ยดูมันถามกับพี่อ่ะ
ฮะ
ของมันบินได้พี่บินไม่ได้มันมันเอาให้พี่หมดเอาชีวิตรอดส่วนมัน
ก็กอยเป็นแอดแต่กอยก็เซ็นให้
เดี๋ยวใช้บทลงโทษคือเกมหมดสองเลยนะ
พี่เล โอ้เกมมือสองพี่เลจะตีอะไรไม่ได้เลย สักอย่างเดียว
โอ้โทษนะพี่โทษลูก
โอเค ได้ละ
เนี่ยโอ้
<laughs> ต้นไม้สูง
เอาเอาแบบ เอาแบบว่าไม่ต้องไอ้มีไอ้มีไม่ต้องมียักเยอะยักใหญ่ได้ไหม
วันนี้เห็นพี่ไอซ์ด้วยลงจากรถ
ให้เยอะๆใหญ่ได้ โอเค
แป๊บนึงครับนึงต่อครับยังหาไม่เจอครับ
ค่ะ อืมเกมไปนั่งล่าง
อ่า อาจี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 
หรือฟันตายมึง
ไอ้กอยลงไอ้กอยไอ้กอยเองได้เอากลับบ้านมาเปล่า
เออลืมไปกูฟันมันไม่ตาย
เก้าบาสี่จะลืมได้ไงเล่า
ทำข้างล่าง
สวัสดีไอ้ดำ
ดังนี้
สกิล อย่าอ้น
ฟันให้ตายมาเล่นกับกูล่ะ
พี่เนยตัดต้นไม้เลยเหรอ
ตัดรออะไรล่ะครับ โต๊ะครับอยู่โต๊ะครับอยู่บ้านไหนเนี่ย
อุ้ยสุดยอดบ้านไหนก็ได้อะที่รู้ว่าไอ้สองหลังเนี่ยไอ้ไรไอ้หลังโตเนี่ยไม่มีอะ
ดีๆก็
การใช้ระบบอัตโนมัติโดยไม่
เอ้าต้องการไหม ขับไม้ก่อน
ฮัลโหลสวัสดี
จ้า ไม่ด่า
เฮ้ยดูดิทำไมของเขาแปลกอย่างนี้อ่ะเป็นคอมด้วยอ่ะ
ครับอะไร คอม
ไอ้นี่
พี่เลก็ทำได้
ไอ้ก็ต้องการไหม
แล้วใครนะไปไหนวะ
ว้าวเรียบร้อยได้ของแล้ว
ครับดีปะ
ใครนะหนูไปไหนนั่งตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เนี่ย
ขวานรับหนึ่งอันโอ้ไม่ได้ไม่ได้จุ๊บจุ๊บ
อ้าว นึกว่าน้ำพี่เล
โอ้ไม่ได้ไม่ได้จุ๊บจ้าจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
แล้วพี่เรียนคุยกับใครวะ
แล้วนะใครไปไหนอีกอะ กูเบื่อจริงๆ
เฮ้ยไปด้วย
พี่เล อะไร เห็นปะจะถามว่าเห็นน้องท่านหรือเปล่าไม่รู้พี่พี่เพิ่งเอาดีกว่า
ฮะ
แหม บอกบอกพี่เลนี่
แหมตัวร้อนอะไรเลยนะใช่นี้ป่ะโอ้ใช่ค่ะไป
ก็บอมก็บอม
พี่โก้ตอนนี้พี่เลกำลังดีใจ
ไอ้ไอ้ไอ้เจมันแดกเข้าไป พี่พี่เอาของเก็บไว้ในกล่องนะจะเอาก็ไปเอาเลยลืมไปนี่มัน
เก็บอะไรไว้วะ
เอาเอาแล้วนี่มึงจะมีได้ไงอ่ะ
เออถ้างั้นไม่มีอะไร เดี๋ยวก็เอาลง YouTube เถอะ ไม่ต้องกลัว
น่ะมันขี้โกงอ่ะ
<laughs>
ของมันบินได้เขา
ถ้าพี่กอยเล่นได้หนูหนูก็จะขี้โกงได้
อุ้ยดูสิ
ของมันบิน
ต้นไม้ติดบั๊กแล้วแม่งบอกแก้บั๊กแล้วโคตรแก้บั๊กเลยชิบหาย
อร่อยมากเลย
เห็นนะโอเคเรียบร้อย
เออมันขี้โกงเห็นไหมมันบินได้พี่บินไม่ได้
โอเคบินไม่ได้แล้วเห็นไหม
ก็พี่กอย
ยังไงหนูก็ว่ามันบินได้อยู่ดี ของเก็บอยู่
โถเอ้ยเดี๋ยวปรับอีกก็ได้
กินบ้างดิ
เออ
เออ เมื่อวานกินของกูเยอะเดียกูจะแบ่ง
ชะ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  แค่เดี๋ยวปรับเอาก็ได้
บิน
โถไม่ง่ายๆไม่ต้องไม่ดีเลยไม่เหมือนกับคนโง่ที่เพิ่งเล่น
เฮ้ยพี่เลจะเป็น
เอาพี่เพิ่งเร็ว
พี่เลจะเป็น
ใช่ไหมโห
เพียบเลย
โอเคเรียบร้อยแล้วกูก็มีของอยู่ดี
กูเริ่มเรียนยังอ่ะ
ได้มีของอะไรบ้างเอ่ยไม่มีเหรอ
เหมือนกันแล้ว
เฉวิ เดี๋ยวไป
พี่เลตีพี่กอยได้
ตีให้ตาย
อ่าเมื่อวานนี้เวน
โอเค
เวนแปลว่า
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
ยังผมยังไม่ได้เปิดสมุดเลยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่นตอนเลิกเรียน
โอเค
ไปนั่งเลย
เอาก่อน
ใครดูกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe